สวัสดีครับ วันนี้ผมจะแนะนำหนังจีนเรื่องไซอิ๋ว สามดี ตอนกำเนิดราชาวานร เรื่องราวกำเนิดลิงจองหงอคง ตั้งแต่แรกเกิดมีความรักจนถึงช่วงที่หงอคง ไปทำลายเมืองสวรรค์ ก่อนที่จะไปเจอพระธรรมซัมจั๋งเฮ้ย พระจัง พระจังซัมถังเฮ้ย พระถังซัมจั๋งเฮ้ย ถูกแล้วเป็นยังไงบ้าง หงอคงเวอร์ชันนี้เป็นลิงที่ไม่มี โดยรวมดีกว่าไซอิ๋วเวอร์ชั่นก่อนหน้านี้ฮะ แม้จะเล่าเรื่องคนละช่วงเวลากันก็ตาม อะไรคือมีเวียงน้อยดาวไปโผล่ในไซอิ๋วด้วย ชอบอะไร สร้างกว่า สองพัน ล้านบาท เพราะ ซี จี เรื่องนี้เวอร์วังมากฮะ มาแทบทุกฉากใส่ไม่ยั้งจริงๆ อลังการอย่างกะดูไซอิ๋วแบบ สามดี ดอนนี่เยนแสดงเป็นหงอคงได้ดีฮะ หน้าแก่ หน้าแกดูทุ่มเทกับบทมาก ชอบตัวร้ายที่เป็นเทพสามตา หล่อตีร้ายสเปคเลย ไม่เข้าใจทำไมหนังจีนเรื่องนี้ ต้องให้ผู้หญิงรองพื้นผิดเบอร์ หน้าขาวกว่าคอ หรือเป็นกิมมิคสรุปนะครับ หนังนี้เป็นใครที่ชอบหนังกำลังกำกำลังภายในหรือเคยอ่านการ์ตูนกำลังภายในจีน เทพต่อสู้กับอสูรถล่มสวรรค์อะไรอย่างนี้นะครับ ควรมาดูนะฮะ เพราะกระตุ้นต่อมจินตนาการมาก ซี จี สไตล์จีนจัดเต็มมาก ให้คะแนนความชอบเจ็ดเต็มสิบฮะ